เนี่ยงวดแล้วมามันดอกแปดห้าสอง
อืม
นี่
ปูสามตัวเลยเหรอปู
ในรางวัลที่ห้าก็ย้อนเลขนี่ล่ะ
อืมสูตรทางป่าแล้วบ่มันสูตรทางมา
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
กราบไว้อธิษฐานให้เอ่อเฮ็ดให้สร้างอยู่น้ำปูอยู่น้ำปูอีหลีก็ให้นิมิตดีฟันดีเด้อที่นอก
อืม
ฟันว่าชีมันใช่วิบากอืมสีแวงซั่นล่ะแต่สิถือบ่ถือหรอกโยม
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากคือได้ตัวเลขบาดนี้ปูมันได้มาจากไหนตัวเลข
เออ เอ้าล้อมันเป็นศูนย์ว่าซั่น
บ่
ผู้ชายก็น้ำหาน้ำห้องเด้
รอสองรอศูนย์ห้าศูนย์
สองล้อเด้
สองล้อ
เออ เออเพิ่นก็นั่งอยู่กลางเด้
เก้าห้า
ล้อหน้าล้อหลัง
เออ
โอ้
ห้าศูนย์
เก้าห้าเด็ดค่ะ มาตะแก๊สใส่จังใด
เฮ็ดให้พ่อก็เบิ่งแล้ว
เก้าห้า
มันโยนให้อัน
หาง
ว่าเลขเก้าห้านี่เป็นสูตรเลขสูตรแล้ว
เลขสูตร
โอ้ยได้ตัวเดียวเลยบ่ค่ะ
นี่เลขสูตรนี่สูตรทางป่านี่
โอ้
โอ้นี่
ทางป้า
เออนี่
นี่สูตรทางป่าได้
ปีหกสองไปจำไปจำพรรษาอยู่บ้านหัน
นี่
อำเภอพ้น
ค่ะ
มาดิ
ปลา
ที่ห้า
สูตรทางหมาของยายปัน
เขียนขีดออกมาแล้วมันเป็นจังซี่นี่เขียนขีดออกมาแล้ว
มีเล่มใหญ่ๆไหมครับ ให้ปูเขียนให้หน่อยได้ไหม
ขีดขาเดี๋ยวตอนนั้นมาตั้งลงไม้จากซ่องมันนี่ ตั้งลงไม้
ปูบอกสูตร
ตั้งลงไม้แล้วก็ว่าขีดอีก มันก็เหลืออยู่นี่ก็หนึ่งหาหาเก้าสามแล้วก็หาเก้ามันเข้ามาหาเก้าหาเก้าจะได้หาสามตัวเข้ามาน่ะเขียนให้เรา
ค่ะ
โอ้
หาโชคหาได้เสาสาราย้อนท่านเนาะ
เอาปูทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม
ถูกมันบ่
แม่นค่ะ
ปากกาใหญ่ปากกาใหญ่
พูด น้ำโศกไส้
ปากกาใหญ่นะ
คือคือปูปูอยากได้โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ปู
งาน
ปูบ่มีโทรศัพท์บ่ค่ะ
บ่
โอ้ย FC ใจดีเศรษฐีใจบุญ
ใครอยากได้หูแก้วตาทิพย์นะครับผม
ค่ะใครมีศรัทธาค่ะ
เป็นว่าหูทิพย์เด้อครับ โทรศัพท์
ปูในเด้อ
ปูอะไรครับปูสามตา
ปูหยังจ้า
ปูสามตานะ
ปูสามตา
ปูสามตาบ่ค่ะ
เนียนบ่
ซื้อหลีซื้อมหาโชค
มหาโชค
มหาโชคนะครับ
ฉายาปูสาม
บ่ได้เลย
ปูสามตา
มันไงครับโคตร
เอาแย่ๆ
ขอขออนุญาตเรียกปู่สามตาได้ไหมครับ
ตั้งฉายาให้เลย
ปูคันเอาปากกามันเหลียวมันออกกล้องมันบ่ค่อยเห็นดีค่ะ
บ่
เอาตัวใหญ่นะครับนี่
สิบ่ได้เศร้าบ่ล่ะ
บ่ค่ะบ่ได้เศร้า
บ่ได้เศร้าหรอกครับ
เพื่อเพื่อก็สิได้ให้ไว้ให้เลยล่ะสิได้เขียนดูอยู่
อ่า
ที่นี่ขึ้นตัวใหญ่รถ
งวดที่แล้วแปดห้าสองนะครับ
เขียนตัวใหญ่ๆให้แน่ค่ะปู
เออ
เรากำลังคำนวณเลข
สูตรหางป่าเด้อพี่น้อง
ปูบ่แพงสูตรบ่ค่ะ
บ่ว่าแต่ ได้โทรศัพท์
ก็เลย
แม่นบ่
ฟังไว้เด้อ FC
ดีด้วยครับพี่น้อง FC
เนาะ
ครูว่าอย่าสู่หลายสู่พันคุณพันคอยได้เสาสลาครูว่า
อืม
สูตรผัดตะเพียน
แม่นเรียนน้ำเสียวอยู่ระยองไปเฮ็ดงานอยู่อิตาเลียนไทยมันเป็นหนุ่ม
ค่ะ
เซียวให้ว่าติปูสูตรสูตรเซียวเล่าแต่เป็นฆราวาสอยู่แต่เป็นโยม
อืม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 เก้าหนึ่งสามหาตัวนี้ที่แม่นหาเจ็ดอืมของไม่เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดตัวแม่นเดียวห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เดียวหนึ่งห้าห้าเก้าสามห้าเก้ามันหาเขามาสามตัวนะปีนั้นก็สิบห้าสิบห้าสิบห้าก็เลยไปหาซื้ออันรวมเพื่อนน้องสองห้องรางวัลที่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเลขห้างออกได้ใบหนึ่งมันมีอยู่หาใบโยมแม่นว่าเอาวัดนาอาจารย์ท่านเปลี่ยนไทยเนาะบ่เอาไว้พื้นน้ำแนวท่านมึงรู้แทนที่ได้สองแสนได้ใบเดียวสี่หมื่น
อืม
เดี๋ยวมันสี่หมื่นอยู่เนาะต้องมาตัวเดียวก็หาเทียมมันออกเรียงสี่สามตัวเต็มๆอืมหาเทียมกับมันล่างคือกัน
อืม
ตัดเอาอยู่ในนั้นแม่นบ่ค่ะวันอยู่ในตารางน่ะ
เออคำมันเลขหลายตัวเออเป็นตะลินยากแท้เอาท่านก็เอาออกนี่
ค่ะ
ปู่จับคู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
นี่ย้ายเลขสี่ตัวแค่นั้น
อืม
เอาบ่มักเป่า
ค่ะ
อืมย้ายสี่ตัวกันยาหนึ่งห้าเก้าสามหนึ่งอืมคันมักเป่าก็เอาไปที่ห้าห้าห้าเฮ็ดจังไดเนาะ
ห้าสามตัวบ่ตัวนี้
เอาเขามาหาสามตัวมาเก้าสองตัวห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าสาม
ก็เลยเป็นที่มาของหาเก้าเก้าหา
อืม
อืม
มันเคยถือ
ค่ะ
ตอนเขาพรรษาก็ได้สองใบ
เน้น
อืม
ทางออกพรรษามันก็ถือสองเที่ยก็จังซี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
สูตรนี่บ่ค่ะ
สูตรนี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าเข้าตลอด
คู่จับคู่ให้แน่บาทนี่ค่ะ
สูตรนี่ล่ะสูตรที่ได้โทรศัพท์อยู่นี่ก็สูตรนี่ล่ะ
โอ้
มีอยู่นี่จักองค์นี่ปู
บ่ได้จับยากเลยครูมันก็จับไว้นั่น
นี่แม่ปูเขียนทั้งข้างมองว่างๆนี่ให้แน่ค่ะ
นี่แหมเจ้าก็เล่นเอาตัว
บอก
เออกันนี้ดิมันก็มา
โอ้อยากให้ปูจับให้
เอาที่ปูปูมักแล้วก็คิดว่า
แน่นะ
มาสุดมาสุดๆบ่
ครับ
อยู่เฉพาะในนี้บ่
ครับผม
เพียมันลงพอมันเขาก็ฝัน
ค่ะ
อืม
อืม
หาหนึ่ง
ผีบอกหน
คนบอกขึ้
คนบอกขึ้น หาหนึ่งหานี่มันเออ
ห้าหนึ่งห้า
มันก็คันมันลงไปอีกมันสิเป็นหยังอะเก่าอะ
เป็นแปด
เออ
คือแปดสี่ตัวเดียวโล้นรถเนาะ
สองตัวเด้ปู
สองตัวกันนี่แล้วนี่หาเขาก็หา
เขียนเขียนเป็นคู่ให้แน่ค่ะ อันข้าน้อยปึก
จบปอได้ข่อยยังปวดซีนะ <laughs> ใกล้แรกออกสองตัวก็เท่านี้ล่ะครับ นี่ล่ะอันที่เรียนนะนะครับเอาแต่ว่าก็
นี่คือกู
เนี่ยเพียไว้กับตัวนี้ก็ใส่มันไปเต็มเต็มๆรถนี่
สามตัวสองตัวโอ้เอา
อ้าวสามตัวหนึ่งหางพี่น้อง
ห้าเก้าสาม
ใส่เต็มเต็มๆตัวใดจ้า
หาปูได้เสาสลา
อ่าได้แค่ละ
ได้อยู่ปูได้อยู่
เอายกมาให้เนี่ยปูบัดนี้ยกมาให้เนี่ยบาดเนี่ยครับ
เอาไว้ต่ำๆค่ะปู
เอาไว้ตั้มก็ได้ เออถือแล้วว่าถือแล้วว่าเนี่ยถือคักบ่บัดนี้
ปูมันสิเห็นหน้าปูเอาลงอีกค่ะ
หาปูได้สลา
อืม
จ้า
อืม
เอาโทรศัพท์มาครับ
ตัวใดค่ะให้ใส่เต็มเต็มๆได้ยินปูว่าบางหัน
อืม
ตัวใดค่ะ ใส่เต็มเต็มๆเลยนั่น
เดี๋ยวเบิ่งไม่กัน ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามปูว่าใส่เต็มเต็มๆพี่น้อง
ห้า หนึ่งห้า
ห้าเก้าสามห้าหนึ่งห้า
ตัวสิซื้อโทรศัพท์แม่นบ่นี่ค่ะปู
เออ แต่ว่าเลขฝันเลขนี่มีอันฝันจะไปเสียความฝันเสียความฝันเสียสะเสียไส้
อืม
อืมศูนย์ห้าศูนย์
ความฝันน่ะ
ได้สะได้ไส้
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเลย
ปูเขียนให้แน่เจ้าค่ะ ฝัน เขียนคำว่าฝันนํ
คือให้เรามาส่ง
FC ได้
ม้วนม้วนสรุปในแผ่นเดียวเลยค่ะ
อืม
050 นี่เป็นฝันแม่นบ่จ้า
ฝันเรียกฝันลงนี่
ค่ะนั่นล่ะมันค่อยละเอียดข้าน้อยปึก
เขียนอะไรฝันหึ
นอนหนูบัดนี้นี่ฝันคักบัดนี้
ฝันอีนี้รอบ่
ที่จริงฝันหมูส่งเขียนบางทีตัวเองเนี่ย
อืม
อืม
โอ้ย
คืองามแต่ปู
อันเลขอันนี้ดอกของอันนี้ดอกเลขอะสูตรของ
เดี๋ยวสิได้ย้ายวัดอีก
ทางป่า
คุณยายย้าย
สูตรหางป่าตะเพียน
ทางป่าตะเพียน
เข้าเต็มเต็ม
ลองลองเบิ่ง
เน้นๆหาหนึ่ง
ๆเอาให้ได้เสาศาลาเด้อบ้านนี่ FC สุขุสุคน
หรือภาพปูเฮ็ดสร้าง
ค่ะ
อันนี้ก็ได้
จังใดที่สำคัญก็อย่าลืมโทรศัพท์ปูนะปู
แม่น.